เรื่องที่สิบ ญี่ปุ่น ผมไปญี่ปุ่น วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งสัปดาห์ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเทคโนโลยีแผนใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าฝรั่งไปมากมาย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องไมโครคอมพิวเตอร์ แต่เสียอย่างเดียว สิ่งที่พูดได้ของเขาส่วนมากแล้ว จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเสียหมดเลย ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สร้างและคิดค้นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนตาบอดมากที่สุดประเทศหนึ่งทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ตามถนนใกล้ฟุตบาทจะมีอิฐ ซึ่งทำตัวนูนพอดีกับเท้าสัมผัสให้รู้ว่าเป็นขอบถนน ซึ่งเรียกว่า Braille Block ช่วยคนตาบอดได้จริงๆทำเครื่องหมายถ้าจะถึงสถานที่สำคัญสำคัญ ที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีคนพิการมาก แล้วเผอิญว่าคนตาบอดนั้นก็มีมาก เพราะฉะนั้นคนตาบอดญี่ปุ่นจึงโชคดีมากกว่าคนตาบอดประเทศใดๆทั้งนั้น แต่ญี่ปุ่นไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องระบบการเรียนร่วมเท่าไหร่นัก เพราะเขาถือว่าเขาอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับเด็กตาบอดได้มากมาย จึงไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนอีก ที่ญี่ปุ่นนี้ผมประพฤติตนได้อย่างเหมาะสมทีเดียว ไม่ซุ่มซ่ามอะไรมากนักเหมือนที่ผ่านๆมา อาจจะเป็นด้วยมาดของผมที่ระวังไม่ให้ญี่ปุ่นมาดูถูกคนไทยได้นั่นเอง ที่จะเล่าให้ฟังก็เห็นจะเป็นเรื่องธรรมดาเกี่ยวกับการกินอยู่หลับนอน และการเที่ยวชนิดประหยัดของผมดีไหม โรงแรมที่ผมพักนั้นชื่อ Sunrise Toyoma อยู่ในเมืองโตเกียว กลางเมืองจริงๆ คือผมต้องนั่งรถประจำทางของสนามบินเข้ามาที่สถานีรถประจำทาง หรือคล้ายกับบขส.ตลาดหมอชิดของพวกเรานั่นแหละ ใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วมาต่อรถแท็กซี่อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กว่าจะมาถึงโรงแรมของผม ความจริงแล้วจะเรียกว่าโรงแรมก็ไม่ค่อยถูกนัก เพราะมันเป็นศูนย์กลางหรือสถานที่พักของคนพิการ จ่ายค่าเช่าในราคาถูก ที่ว่าถูกก็เป็นมาตรฐานของญี่ปุ่น คือจ่ายวันละ สามพัน เยน เท่ากับประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทต่อวัน ขณะที่โรงแรมปกติต้องจ่ายไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาท สำหรับห้องสอดตัวเข้าไปนอนได้อย่างเดียว ส่วนที่นี่ห้องกว้างขวางกว่าห้องธรรมดา เพราะเขาออกแบบให้คนพิการแขนขาลำตัว ที่อาจจะต้องใช้รถเข็น ความสะดวกสบายมีมากเหลือเกิน ลิฟต์ก็บอกทุกชั้นแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น ห้องนอนกว้าง มีโต๊ะ ตู้ เตียง วิทยุ โทรทัศน์ ห้องน้ำ ส้วม ในตัว แต่ห้องอาบน้ำนั้นรวมกัน มีทั้งแบบฝรั่งและแบบญี่ปุ่น ผมเลือกแบบฝรั่ง เพราะใช้ฝักบัวอาบได้คนเดียว แบบญี่ปุ่นต้องลงไปอาบในอ่างใหญ่ หรือสระน้ำเล็กๆ ซึ่งทุกคนอาบรวมกัน ต้องเปลือยกันหมด ชายอยู่ส่วนชาย หญิงอยู่ส่วนหญิง คนละห้องนะครับ ผมถึงไม่สน อาหารแพงมาก ผมเลี้ยงชีพด้วยโซบะเกือบทุกมื้อที่จ่ายตังเอง เพราะมันประมาณมื้อละหกสิบบาทเท่านั้น มันก็ประกอบด้วย เส้นคล้ายขนมจีนไหหลำเส้นใหญ่ยังไงอย่างนั้น แช่เย็นเอาไว้ ใครสั่งก็หยิบมาใส่จาน แล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆให้กาหนึ่ง พร้อมด้วยเครื่องปรุง มีซีอิ๊วต่างๆ ผักก็มีหัวไชเท้าฝ ฝอยๆหัวหอมมัสตาร์ดหมดแล้วไม่มีเนื้อไม่มีไก่หมูอะไรทั้งนั้นเท่านี้แหละราคาหกสิบบาทถ้าผมอยู่นานกว่านี้หน่อยผมต้องเป็นโรคขาดอาหารอีกครั้งแน่ๆโชคดีตรงที่ยังมีคนพาไปเลี้ยงอยู่เนืองๆคนพาไปเลี้ยงนั้นอาหารวิเศษจริงๆอร่อยเสียกว่าอาหารญี่ปุ่นในบ้านเรามากนักเช่นขอยกตัวอย่างอาหารที่ชื่อว่าโอดริยากิคล้ายเนื้อกระทะหรือเนื้อเจงกิสข่านบ้านเรานั่นแหละคือเอาตะเกียบคีบเนื้อไปจี่ในกระทะพอใช้ได้ก็ตักแล้วก็จิ้มซอสบรรดามีแต่รสชาติสีมันแตกต่างออกไปเทนด้งเป็นข้าวหมกอาหารทะเลควรจะเรียกว่าข้าวโปะด้วยอาหารทะเลจะถูกกว่าคือมีข้าวอยู่จานหนึ่งแล้วก็มีกุ้งตัวโตทั้งตัววางอยู่ข้างบนซอสอะไรต่ออะไรก็ราดมันเข้าไปเถอะอร่อยตามแบบญี่ปุ่นได้ทั้งนั้นแหละจะโปะด้วยกุ้งก็ได้ปูขนก็ได้ตามอัธยาศัยเพื่อนผมมันชื่อไอ้คิมพาไปกินเนื้อชิ้นโตๆทอดปลาไก่ชุบแป้งทอดกินกับสาเกผมโดนสาเกน็อกเมาแต่ไม่ถึงแม่โขงหรอกพาไปกินกาแฟเวียนนาคล้าย Irish coffee ของเราก็เมาได้อีกที่นี่มีดื่มชาสีเขียวกันเขาว่ามีคาเฟอีนมากกว่าชาชนิดอื่นๆก็ดีการเที่ยวของผมในญี่ปุ่นนี้ก็มีนารีอุปถัมภ์คือพาไปแล้วก็ออกเงินให้ด้วยถ้าไม่งั้นผมก็อดเที่ยวแน่ๆสรุปว่าสนุกมากแต่คราวนี้เขาให้เขียนสี่แผ่นต้องจบผมจะลองเขียนเล่าท่องต่างแดนในอดีตดูถ้ามีโอกาสก็จะเล่าเรื่องญี่ปุ่นอีกฉบับหน้าผมจะเล่าเรื่องสิงคโปร์นะครับมันกว่าทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ครับเรื่องที่สิบเอ็ดสิงคโปร์ประชุมเที่ยวสิงคโปร์สมาคมคนตาบอดสวีเดนให้ทุนคนตาบอดบางคนไปประชุมแต่อีกหลายคนก็ไปในนามสถาบันต่างๆกันมีคนไทยไป ห้าหก คนผมกับผู้ยิ่งใหญ่ในวงการคนตาบอดอีกคนหนึ่งได้รับทุนเดียวกันจึงบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปด้วยกันจึงเช็คอินอยู่โรงแรมห้องเดียวกันสรุปว่าเราสองคนเป็นปาท่องโก๋เมื่ออยู่ในสิงคโปร์ด้วยกันตลอดหนึ่งสัปดาห์สิบวันซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกเขาว่าเพื่อนผมเขาจะเรียกผมว่าอาจารย์เพราะจะดูหนังจีนมากไปหน่อยไอ้ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกตามอัธยาศัยเถอะครับขาไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะนั่งคุยกันเรื่องสัพเพเหระไปตามเรื่องตามราวนินทาคนอื่นไปบ้างคุยกันเรื่องสัปปดีสีประดนกันไปบ้างดื่มเหล้าเป่าบุหรี่กันไปตามเพลงจนถึงสิงคโปร์เจ้าภาพก็มารับพาไปส่งที่โรงแรมระดับปานกลางเราอยู่ห้องเดียวกันพอเก็บของเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วชีพจรก็ลงเท้าเราทั้งสองในฐานะที่ผมเคยไปสิงคโปร์มาแล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้วเย็นวันนั้นถ้าใครสังเกตดีๆก็จะเห็นพี่ไทยที่เห็นลางๆจูงเพื่อนตาบอดตุปัดตุเป๋พากันท่องราตรีแห่งสิงคโปร์ไอ้เพื่อนผมมันขอให้พาไปให้ถึงเมืองสิงหบุระสักหน่อยหนึ่งไอ้ผมก็ไม่ประสีประสาอะไรมากนะก็ได้แต่ผัดผ่อนไปต่างๆนานาโดยเสแสร้งแกล้งชวนไปกินอาหารเสียเราจึงเดินไปพบเอาร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางแห่งหนึ่งตัดสินใจกันว่า เอาละนั่งกินมันตรงนี้แหละ ถูกดี ว่าแล้วก็สั่งเบียร์ไทเกอร์ ซึ่งแปลว่าเบียร์เสือ แต่เสือหรือจะสู้สิง แต่ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆ มันดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็ง ซึ่งผมว่าทุเรศมาก บ้านเราไม่มีทางทำอย่างนี้เด็ดขาด ไม่มีสุนทรียภาพในการดื่มกินเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวทะเลมากิน นึกว่าเป็นเกาะ อาหารทะเลต้องถูก พอคิดตังค์ที่ไหนได้ ร้านรถเข็นข้างถนน เราต้องจ่ายคนละเกือบสองร้อยบาท ไม่ได้เสียค่าอะไรหรอก อาหารมันแพงและห่วยอย่างนั้นเองแหละ เราก็เข้าประชุมกันตามหน้าที่ เราทำงานกันค่อนข้างหนักกว่าปกตินะครับ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าการไปนอกไปประชุมสนุกไม่ต้องทำงาน ผมขอบอกว่าเราทำหนักเสียยิ่งกว่าอยู่ที่บ้านเราอีก คือเข้าประชุมเก้าโมงเช้า พักเที่ยง เข้าประชุมบ่าย เลิกห้าโมง ประชุมต่อตอนเย็น แล้วแต่กรณี บางทีถึงสามทุ่มก็เคยมี นึกว่าจะได้เที่ยวอย่างสบายหรือ เมินเสียเถิด มันไม่ปล่อยให้เราเที่ยวเสียเงินมันหรอก ครั้งหนึ่ง คนจากสถานทูตไทยมาพบเรา และผมปล่อยให้เพื่อนผมคุยกับท่านผู้นั้น ผมเข้าไปประชุม ตอนเย็นมันมาถามผมว่าเพื่อนคุณหายไปไหน ผมต้องบอกว่าคุยกับข้าราชการสถานทูตเรื่องสำคัญ มันทำท่าจะไม่ให้คูปองอาหารเย็น มันร้ายน่าดู ไอ้พวกนี้มันทำอย่างกับมันเป็นเจ้าบุญนายคุณของเรายังไงอย่างนั้น ผมคอมเมนต์มันพอสมควร มันคอยสอดส่องว่าพวกเราจะหนี เบี้ยว หรือไปเที่ยวในเวลางานหรือเปล่า เล่าเรื่องอื่นดีกว่า เซ็งและเครียด เราไปพบกับคุณตัว หญิงไทยที่นั่นด้วย แต่ปรากฏว่าเราไม่ค่อยสบอารมณ์เธอมากนัก เราก็เลยไม่สน แต่ว่าความจริงเธอไม่สนพวกเรามากกว่า เธอได้จากที่อื่นมากกว่ามากนัก เราเลยเปลี่ยนแผนไปทำอย่างอื่น แต่พอกลับไปนอน เพื่อนผมมันยังหนุ่มและร้อนวิชาพอสมควร มันจึงชวนขึ้นว่า อาจารย์เมื่อยจัง ทำไมเราไม่ไปนวดกันเสียหน่อยล่ะ เอ ผมไม่รู้จักที่อาบอบนวดที่นี่เลยนะ ก็โทรถามที่คลับ อ้าว แล้วคุณรู้เบอร์ได้อย่างไรล่ะ ก็มันมาวางไว้ในห้อง โฆษณาตั้งหลายวันแล้ว อาจารย์ไม่พบหรอกหรือครับ ผมท่องเบอร์จนขึ้นใจทีเดียวแหละ โทรเรียกมาที่นี่เลยนะครับ ผมขี้เกียจออกอยู่แล้ว มีแผนว่าถ้าโทรติดต่อได้แล้วก็ ผมจะปล่อยเพื่อนผมไว้ตามสบายในห้อง ผมจะไปฟังดนตรีข้างล่างเสียหน่อย เลยโทรไปตามเบอร์นั้นเรียกเขามา แต่ต้องให้เบอร์ห้องไว้ ผมต้องบอกชื่อไว้ด้วย ไอ้จะให้ชื่อเราสองคนก็ละอาย เลยแปลงสัญชาติเป็นฟิลิปปินส์ บอกไปว่าชื่อเฟอร์ดินานด์ ตอนนั้นออกจะเกลียดประธานาธิบดีมากอยู่ เลยทำให้เสียชื่อ เลยแอบอ้างชื่อเสียเลย สักครู่ก็มีคนโทรเข้ามาบอกว่ามีคนชื่อดอลลี่มาพบเฟอร์ดินานด์ แต่ห้องคุณไม่มีคนชื่อนี้ครับ มีเพื่อนผมเองแหละ ผมโกหก เอ นั่นคุณวิมลพูดไม่ใช่หรือครับ เขาถามใช่แล้ว คุณต้องลงมารับเธอเอง โรงแรมเรามีกฎไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปหาแขก โอ้ย ผมอายที่เขาจำผมได้ แต่เอาเถอะ เพื่อความสุขของเพื่อน จึงสมซานลงมารับ พอลงลิฟต์มาได้เท่านั้น ผมก็คอยหลบๆซ่อนๆมากระซิบถามคนแถวนั้นว่าไหนล่ะคนที่มาหาผมน่ะเท่านั้นแหละความอัปยศอับอายของผมก็เริ่มต้นตรงนี้แหละกล่าวคือพอถามเสร็จต่างก็เสาะหาหญิงคนที่ชื่อแม่ดอลลี่กันยุ่งไปหมดจากปากต่อปากเขาพยายามจะช่วยหลายคนจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหมอนวดนี่นาคุณจะนวดกับเธอหรือครับเปล่าเปล่าอ้าวแล้วเรียกเธอมาทำไมเพื่อนผมน่ะผมว่าไปที่นั่นเองจะดีไหมครับเปล่าเพื่อนผมมันจะนวดที่นี่แหละเธอหนีไปแล้วล่ะครับเพราะกลัวตำรวจถ้ารู้เข้าโดนจับทั้งคู่ทั้งคนไข้และหมอเชียวล่ะครับแล้วคุณก็ทำประเจิดประเจ้อสั่งมาได้ที่นี่เมื่อมันผิดกฎโรงแรมมันก็เป็นเรื่องใหญ่ธรรมดาแหละครับโอ้ยผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยว่าผิดกฎและตำรวจจะจับทั้งคู่นึกว่าเหมือนบ้านเราง่ายๆสบายๆโอ้ยเข็ดขี้อ่อนขี้แก่เลยการประชุมนานาชาติพี่ไทยต้องการหมอนวดโดยเฉพาะพนักงานรู้จักผมทั้งนั้นแหละเพื่อนกันทั้งนั้นไอ้ผมมันแรดไปรู้จักเอาไว้หมดละความจริงมันเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีตั้งแต่วันนั้นมาใครพบผมก็จะพากันหัวเราะต่อกระซิกนินทากันว่าเซียมกัปป้ากัปป้าเซียมแปลว่าคนไทยกัปป้ากัปป้าไม่รู้แปลว่าอะไรใครอยากรู้ไปลองถามคนมาเลเอาเองคืนนั้นไอ้เพื่อนผมก็สวรรค์ลืมไอ้ผมสีหนักหนาคำพังเพยไทยที่ว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งแต่เอากระดูกมาแขวนคอนั่นมันช่างจริงเสียนี่กระไรเลยคราวนี้พระเอกของผมมันประสบความสุขหรือไม่ผมไม่รู้เพราะผมต้องไปอินโดต่อเราแยกกันและเมื่อผมกลับมาสิงคโปร์ก่อนกลับบ้านเพื่อนผมก็กลับเมืองไทยไปแล้วถามคนที่นั่นได้ความว่าพี่แกเป็นคนไทยไร้เทียมทานจริงๆไปที่ไหนถึงไหนถึงกันผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ผมเองไม่มีน้ำยา